โรงเรียนวัดโพนทราย มั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
กี่เปอร์เซ็นต์
เกินร้อยครับ
เกินร้อย สวัสดีครับนี่คือสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติการประกวดแข่งขัน จรวดน้ำนะครับณโรงเรียนบ้านขี้เหล็กนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมกัน
สายมันพูดจะถาม
อันนี้โรงเรียนไหนครับโรงเรียนบ้านขี้เหล็กใช่ไหม
ครับ
อยู่ปไหนครับเนี่ย
ปห้าครับ
ปห้าไหนทำไปถึงไหนแล้วเนี่ยจรวดเนี่ย มั่นใจแค่ไหนครับเนี่ยกลุ่มเราเนี่ยนี่เป็นกลุ่มที่สิบสองเนาะ มั่นใจแค่ไหนครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้อ้วนสู้เขาได้ไหม
ผมจะอ้วกแตก
<laughs> กินเยอะใช่ไหม อันนี้โรงเรียนไหนครับ
พี่เหล็กครับ
อยู่ปไหนเอ่ย
ปหกครับ
มั่นใจแค่ไหนครับในการแข่งขันครั้งนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ใครเป็นคนออกแบบเนี่ย จริงไหมเนี่ย สุดยอดอยู่ปไหนบ้างครับแนะนำตัวหน่อยครับปหกนี่คือปหก
ปหกครับ ปหกค่ะปหกค่ะ
ปหกโอ้นี่เราปหก
ถามเขาครับ
อันนี้โรงเรียนไหนครับ
แกลาดครับ
อยู่ปไหนกันบ้างเอ่ย
ปสี่เอ้ยปห้าหมดเลยครับ
ไหนจรวดเราทำถึงไหนแล้วเนี่ยใกล้ความจริงยัง
ยังไม่ใกล้ความจริงไม่ปรากฏ
ยัง <laughs> ยังเลยนะครับ อ่าบางโรงเรียนก็เริ่มเสร็จแล้วนะครับ น้องๆแต่ละคนก็จะมีความตั้งใจ อันนี้อยู่โรงเรียนไหนครับ
บ้านเก่าครับ
บ้านเก่าโรงเรียนบ้านเก่าปอแดงเนาะอันนี้อยู่ปไหนกันบ้าง
โอ้โหครับ
ปหกทั้งสามคนเลยใช่ไหม มั่นใจแค่ไหนครับ
ไม่เต็มครับ
มั่นใจฮะ สรุปมั่นใจมากหรือไม่มั่นใจ
มั่นใจครับแต่ว่ายังไม่เต็มครับผม
อ๋อนะครับ
เอ่อทีมนี้ถ้าชนะนะครับ ผมมอบบัตรว่ายน้ำฟรีตลอดชีพ
ครับ
ที่ฟาร์มจระเข้
ฟาร์มฟาร์มจระเข้ <laughs> นะครับ
เจอกันบ่อยมุกเดิม
เดี๋ยวเราไปสำรวจเด็กๆครับ ไปสัมภาษณ์เด็กๆก่อน อันนี้โรงเรียนไหนครับ
บ้านเก่าปอแดงครับ
บ้านเก่าอยู่ปไหนกันบ้างครับ
ปหกครับ
อ๋อใกล้เสร็จแล้วมั่นใจแค่ไหนครับสัมภาษณ์หน่อย
ร้อยครับ
มั่นใจไหมว่าเราจะคว้ารางวัลที่หนึ่งมาครับ โอ้ อันนี้เป็นครั้งแรกไหมครับที่เราได้ประดิษฐ์อ่าจรวดจากขวดน้ำครับ ครั้งแรกใช่ไหม สุดยอดมาก พกความมั่นใจเกินร้อย นี่ก็โรงเรียนบ้านเก่านี่หนูอยู่ปไหนบ้างครับ
สี่ครับปสี่ครับ
ปสี่ใช่ไหมไหนหนูไปทำถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้โห มั่นใจไหมครับมั่นใจไหม
ไม่มั่นใจครับ
ไม่มั่นใจ อยากได้รางวัลไหมครับ อยากได้รางวัลใช่ไหม
ตัดมา ครับคุณครู
ดีใจไหมที่ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนครับในการมาประดิษฐ์จรวดครับดีใจไหมภูมิใจไหม
ใจมากเลย
อันนี้โรงเรียนไหนคะ อะไรนะ
วัดโพนทราย
อ๋อ มั่นใจแค่ไหนครับ มั่นใจไหม เต็มร้อย สู้ๆ <laughs> ไหนทำถึงไหนแล้วเนี่ย ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย นี่ โชว์หน่อย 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 ใกล้เสร็จแล้วเนาะ ใกล้เสร็จแล้ว หรือ หรือว่าเสร็จแล้วเนี่ย ยังยังนะครับ น้องๆแต่ละคนต้องบอกว่า พกความมั่นใจนะครับ พกความมั่นใจ อันนี้โรงเรียนไหนครับผม
น้องแป้ครับ
โรงเรียนหนองแฟบเนาะ หนูอยู่ปอไหนครับ
สามครับ
ปสาม มั่นใจแค่ไหนครับ
มั่นใจมากครับ
ดูจากน้องๆครับ ตั้งใจมาก น้องจุก อู้ น้องจุกสุดยอดมาก จุกครับ จุกมั่นใจแค่ไหนจุก
ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จุกอยากได้รางวัลที่หนึ่งไหมครับ
ไม่รู้ครับอยากอยากอยาก
ถ้าได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมีบัตรเข้าชมฟาร์มจระเข้ให้นะ เล่นน้ำที่ฟาร์มจระเข้ <laughs> เดี๋ยวเราไปสำรวจเด็กๆไปเรื่อยๆครับ อันนี้โรงเรียนไหนครับ ทำไมช่วยกันเยอะจังเลย โรงเรียนไหน
โรงเรียนบ้านหนองแฟบค่ะ
หนองแฟบ โอ้โห พกความมั่นใจแค่ไหนครับ สัมภาษณ์หน่อย
พันล้านครับ
พันล้านเลย <laughs> ไหนใกล้เสร็จยัง ใกล้เสร็จยัง
ไอ้สุดอะค่ะ
ขอถามหน่อยว่า จรวดเราเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้าง
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย แต่มีแต่ความมั่นใจว่าเราไปได้ไกล
ไม่
ใช่ไหมครับ
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ <laughs> เดี๋ยวมาสัมภาษณ์หนูน้อยกัน สวัสดีค่ะ ทำใกล้เสร็จยัง มั่นใจแค่ไหนคะน้องตุ๊กตา
อ่า ประมาณหกเต็มสิบค่ะ
อะไรนะ
หกเต็มสิบ
หกเต็มสิบ อยากได้รางวัลที่หนึ่งไหมคะ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าแต่ว่าวันนี้เราเราทั้งสามคนทั้งน้องฟองเบียร์ทั้งน้องอะไรเนี่ยครับ หนูชื่ออะไร น้องมุกนะครับ แล้วก็ตุ๊กตาสามคนก็ร่วมด้วยช่วยกัน อยู่ปอไหนกันบ้างคะ
ปสี่ทุกคนเลยค่ะ
ปสี่ทุกคนเลย เหงื่อเต็มเลย ตื่นเต้นไหมเนี่ย <laughs> ร้อนด้วย ใกล้เสร็จยังครับ มั่นใจแค่ไหนครับหนุ่มๆครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ไม่มั่นใจครับ
ได้อยู่ อันนี้ปหกทั้งสามคนไหมเนี่ย
มสองครับ
อ๋อมสองแล้ว อ๋อ พี่ใหญ่เลยเนี่ย โรงเรียนบ้าน
แกราช
สแกราชวิทยาที่อยู่ติดถนนใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
เอาอีกเอาอีกเดี๋ยวไม่แน่น
ต้องบอกว่าแต่ละคนพกความมั่นใจนะครับ เราก็จะมีรางวัลเนาะที่หนึ่งที่สองที่สามเนาะในห่วงของช่วงชั้นนะครับ นี่โรงเรียนบ้านขี้เหล็กเป็นไงบ้างเอ่ยโอ้แต่ละคนครับ
ขี้เลย ก็ตัดไปก่อน โอ้ย
เป็นไงครับมั่นใจแค่ไหนครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าเสร็จแล้วเต็มร้อย
เอานี้คิดถึงแพรวาไหม
ถึงครับ
จำแพรวาได้ไหม
น้อง
<laughs>
อันนี้ไม่ลงกับเขา
อันนี้โรงเรียนไหนครับ หลุมข้าวมั่นใจแค่ไหนครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์โห ดูแต่ละคนตั้งใจมาก
ข้างล่างด้วย ตัดก่อนตัดก่อนตัดก่อน
อยู่ปไหนกันบ้างครับปห้าทั้งสามคนเลยใช่ไหมปหกอ๋อ
ตรงไหนต่อ
โรงเรียนวัดโพนทราย มั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
กี่เปอร์เซ็นต์
เกินร้อยครับ
เกินร้อย โอ้โหต้องบอกว่าแต่ละคนก็
เกินร้อยนี่ประมาณ
เกินร้อย
ร้อยจุดหนึ่ง
หนึ่งร้อยจุดหนึ่งนะฮะถ้าเรา ถ้าจรวดเราไปได้ไกลที่สุดแล้วเราได้รางวัลที่หนึ่งเราอยากจะบอกเราอยากจะบอกเพื่อนๆโรงเรียนอื่นว่ายังไงบ้างครับถ้าเกิดเราได้แชมป์รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
คราวหน้าเอาใหม่ได้นะครับ
อะไรนะ
คราวหน้าเอาใหม่ได้นะครับ
อันนี้
ได้ค่ะพี่ แล้วเรา